Good morning ตื่นกันหรือยังไปเลยไปออกกำลังกายวันนี้วันที่หนึ่งต้องทำอะไรให้เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งในด้านสุขภาพเป็นสองในสุขภาพดีไปเลยค่ะ สวยเปิดเพลงก่อนนะจ๊ะไปเลย ใครจะมาออกกำลังกายกับพี่ มันถึงได้บรรยากาศต้องเปิดเพลงนะคะอ๋อนี่ก็มีแต่โฆษณา ไปนะคะ ไปเลย ใครพร้อมวันที่หนึ่ง วันนี้ใครอยากถูกหวย นี่ไงทานเยอะเราต้องมารีดสัดส่วน สัดส่วนของ Vivi นะคะ ไม่เชื่อเหรอว่าหกสิบสองปีใกล้จะหกสิบสามแล้ว อายุเป็นเพียงตัวเลขเอาไปฝากธนาคารไว้ ไปเลย เอาขยำขยำ เอาส่วนไหนบอก ง่ายๆค่ะเรามีอายุแล้วเราต้องออกกำลังกายที่บ้านง่ายๆถ้าอยากหุ่นดีหุ่นสวย Vivi ออกกำลังกายจนติดเป็นนิสัยแล้วค่ะ ไปเลยท่าที่หนึ่ง แขน แขนขาเรียว วันนี้ได้เข่าได้ข้างได้ข้างขแมวท้องเอาไว้ยก ยก ใครยกด้านดังกอบแก็บ เช็คด้านข้างว่าส่วนไหนมันป่องออกมา ถ้าพุงป่องก็ตีพุง รักเธอเข้าเลย สวยแบบขยี้ใจวันนี้มาในชุด ชุดเซ็กซี่ แต่ไม่อีอี้นะคะ ยี่สิบยี่สิบหนึ่ง ท่าละยี่สิบ ยกขึ้นค่ะถ้าอยากแขนเรียวอย่ามา อันนี้แขนเรียววงแขนมั่นใจ มั่นใจออกอยู่ที่บ้านนี่แหละ ไม่ต้องไปเสียเงินค่ะ ขยับไป ขยับ สวย สวยขยับ ไปเลย ดู เช็คด้านหลัง เช็คด้านหลังมีความสุขเหลือเกิน ตื่นเช้าหนูดื่มกาแฟไปหนึ่งแก้ว ก็ต้องมา วงแขนกำเป็นมัดมัด อย่าอาย ไหมคนดี สวยขยี้ตา ชื่อชื่อชื่อ ไหล่อกพายไหล่ผึ่งหน้าตั้งหลังตึง ระบบสันหลังนะคะเพราะว่า Vivi ออกกำลังกายบ่อย ทำไมต้องขยี้ ขย่งขึ้นไปขย่งขึ้นไป สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เอาเพลงอะไรอีกวะนี่ ชีวิตไม่เอาไม่เอาไม่เอาเปิดเพลง เธอเข้าแล้วนะ บางคนบอกว่าถ้าเวลาสั่น ใครเป็นกรดไหลย้อนนะไป หายแบบสุด มือสาม พยายาม ใครชอบแกว่งแขนแปลว่า แกว่งเข้าไปเลยให้ไขมันหลุดอย่าให้แขนหลุดนะคะ วึบไปด้านหน้าอีกยี่สิบวึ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 บ เธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี ไปแล้วค่ะ ไป ดื่มน้ำสักพักหนึ่ง เหงื่อไหลทะลักออกมาเลยสู้ๆวันที่หนึ่งใครถูกหวย